วันนี้ป้าแอนจะพาไปชมปราสาทสัจธรรมยิ่งใหญ่อลังการเหมือนวิมานบนดินดีๆนี่เอง หลังจากนั้นไปดูนกนางนวลบินกวนวนไปวนมา เราพักที่นี่สองคืนและวันนี้เราจะต้องเช็คเอาท์ออกแล้ว วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำไร ก็เลยจะไปเดินสำรวจให้ทั่วๆโรงแรม ฆ่าเวลาก่อนกิน breakfast ตึกใหญ่สองตึกนี้จริงๆแล้วเป็นโรงแรมเดียวกับที่ป้าแอนพักคือ Cozy Beach แต่ตึกใหญ่นี้เขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ แม้ว่าเราจะพักฝั่งนี้แต่เราก็สามารถไปใช้บริการฝั่งนู้นได้ด้วยอย่างเช่นสระว่ายน้ำป้าแอนเดินข้ามมาฝั่งตึกนี้จะมีทางลงทะเลด้วย แต่ทางด้านที่ป้าแอนพักจะไม่มีทางลงทะเล มาเที่ยวนี้อุตส่าห์หอบชุดว่ายน้ำมาด้วย ตั้งใจว่าจะเล่นน้ำสระและก็ว่ายน้ำทะเล เปล่าเลย เที่ยวหัวราน้ำ กลับเข้าโรงแรมก็มืดค่ำทั้งสองวัน ไหนๆก็ไม่ได้เล่นน้ำแล้ว ขอมาเดินดูทะเลให้เต็มตา
กำลังลงทะเลลงทะเล นี่เราเดินมาจากข้างบน
หาดนี้ดูเงียบสงบเป็นธรรมชาติยังมีต้นไม้ต้นหญ้าให้เห็น แต่ก็มีคนบางคนที่ทำลายธรรมชาติดูสภาพหาดแบบนี้เลย เอ๊ะ แล้วนี่อะไร หรือว่าท่อส่งก๊าซมันโผล่มาจากชายหาดได้ยังไง หรือว่าเป็นท่อส่งน้ำมัน เพราะมันมีน้ำไหลออกมาด้วย
แกว่งชิงช้าไป ฟังเสียงคลื่นไป อืม เวียนหัวไหม เวียน อุ้ยมีกระรอกดำด้วย อุ้ยมีกระรอกดำด้วย
เป็นโรงแรมที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก เสียดายที่ไม่ได้มาพักฝั่งนี้
ลาแล้วจ้า เช็คเอาท์นี่ค่ะปราสาทสัจธรรมมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
แค่มองเห็นไกลๆจากจุดชมวิว ก็เห็นถึงความงดงามอลังการ
สวยอลัง
เราต้องเดินลงไปข้างล่างนี้เพื่อจะไปชมปราสาท
อันนี้เขาก็แจกหมวกมาให้เรา เพราะว่าข้างในมีการก่อสร้างอ่า เพื่อการ safety
จากตรงนี้ก่อนก่อนที่จะขึ้นไปบริเวณด้านบน
จะมีไกด์นำชมและบรรยายให้เราฟัง หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้เราถ่ายรูปเดินเล่นตามอัธยาศัย
ก่อนนะคะและนำไปทดลองติดตั้งบนสถานที่จริงเพื่อให้ช่างไม้หรือช่างศิลป์เนี่ยได้คำนวณว่า เพราะฉะนั้นตัวแบบจำลองโมเดลค่ะคุณท่านช่างจะใช้ แต่สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่นั่นคือคุณงามและความดีที่จะให้คนรุ่นหลังได้กล่าวขานเราต่อไปนั่นเองพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ
สวยงามเกินคำบรรยาย งามทั้งภายนอกและภายใน ถ้าใครมีโอกาสป้าแอนแนะนำเลยว่าต้องมาดูให้ได้
มีเรือให้นั่งด้วย นี่
ลองนับบันไดดูมีทั้งหมด หกสิบหก ขั้น พอเดินขึ้นก็หอบนิดหน่อย ทริปนี้ดูเหมือนจะจบ แต่มันก็ไม่จบง่ายๆ ระหว่างที่เราขับเข้ามาผ่านกรุงเทพ เอ๊ะ ไฉนรถมันเลี้ยวมาถึงที่นี่ได้ยังไง
มาถึงแล้วบางปู สะพานสุขตา อาจจะกู้
สถานตากอากาศบางปูมาดูนกนางนวล เจ้านกนี่มันมีความไวความเชี่ยวชาญมาก คนโยนอาหารลอยไปในอากาศ มันงับได้ด้วย
เยอะมาก
แต่ป้าแอนรู้สึกแปลกใจนิดหนึ่งบริเวณป่าชายเลน ทำไมต้นไม้มันไม่เป็นสีเขียว สังเกตว่าใบมันแห้งเหมือนยืนต้นตาย หรือว่ามันจะผลัดใบ ใครรู้ช่วยบอกป้าแอนหน่อยนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้รถส่วนตัวต้องการมาบางปูเดี๋ยวนี้มาง่ายมาก ให้นั่ง บี ที เอส สายสีเขียวหรือสายสุขุมวิทมาสุดสายเลยลงที่สถานีเคหะ หลังจากนั้นก็ต่อรถสองแถว อีกไม่ไกลก็ถึงบางปูแล้ว งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ถึงเวลาก็ต้องกลับบ้าน การได้ออกไปเที่ยวไปดูสถานที่ใหม่ๆ มันทำให้เราสดชื่นกระชุ่มกระชวยสมองตื่นตัว นอกจากให้ความสนุกแล้วยังให้แรงบันดาลใจ ให้ความคิดใหม่ๆ โดยเฉพาะการเที่ยวสวนสัตว์ครั้งนี้ทำให้ป้าแอนรู้สึกว่าเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง โดยไม่ได้สนใจว่าจริงๆแล้วเราอายุเท่าไหร่ แต่มันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา แม้อายุจริงจะหกสิบกว่า แต่ก็รู้สึกว่าเพิ่งจะยี่สิบห้านี่เอง ป้าแอนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินตามความฝันของตัวเอง สำหรับป้าแอนฝันที่จะมีสุขภาพแข็งแรง และได้ออกเดินทางท่องเที่ยวตามโอกาส อยากจะไปไหนก็ให้รีบไปตอนที่เรายังเดินไหวอยู่